Good morning, student.
Good morning, teacher.
วิชาคณิตศาสตร์นะหน่วยการเรียนรู้เรื่องนักธุรกิจน้อยนักธุรกิจน้อยวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยนะคะคุณครูอยากทราบว่าพี่ๆเคยไปซื้อสินค้าใช่ไหมเคยไหมคะเคยไปตลาดไหมเคยค่ะเสร็จแล้วทีนี้เวลาพี่ๆไปซื้อสินค้ามันจะมีร้านค้าประจำของเรามีไหมคะมีโดยเฉพาะร้านค้าใกล้ๆบ้านใช่ไหมคะแล้วพี่ๆชอบซื้ออะไรเป็นอันดับหนึ่งปกติเวลาเราไปร้านค้า เราไปซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรครับ ซื้อเกี๊ยวซื้อขนม หรือว่ามีใครให้คุณแม่ให้ไปใช้ไปซื้อของ โอ้ยเยอะแยะเลยนะคะคุณแม่บอกว่าไปซื้อของให้คุณแม่ให้คุณแม่หน่อยนะคะโอเคขอบคุณค่ะทีนี้เวลาพี่ๆไปซื้อเนี่ยเห็นร้านค้าที่เขาขายขนม
เห็น
เห็นไหมเออพี่ๆมีความรู้สึกยังไง ดูขายไปอย่างนั้นอุ้ยน่าสนุกเคยเล่นขายขนมไหม
เคย
ค่ะของเล่นไหม เออนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์ให้พี่ๆเป็นนักธุรกิจน้อยแต่จะเป็นนักธุรกิจน้อยมันจะต้องมีคุณสมบัติของคนที่จะเป็นนักธุรกิจน้อยอยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไง
อยาก
ปกติเนี่ยเวลาสังเกตนะเวลาพี่ๆไปซื้อของพ่อค้าแม่ค้า เขาจะต้องทำยังไงนะคะพ่อค้าแม่ค้านั่งอยู่เฉยๆเห็นลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็ปล่อยอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ต้องทำไง จะต้องมีการเรียกลูกค้าใช่ไหมคะพี่ๆเห็นว่าเรียกลูกค้า แล้วสังเกตว่าถ้าเป็นนักธุรกิจน้อยหรือสังเกตเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยหน้าตาเขาเป็นไงคะ หน้าตาเขาเป็นไงหน้าบึ้งไหม ไม่หน้าตาเขาเป็นไงคะสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสชอบทักทายผู้คนใช่ไหมเอออย่างเงี้ยเหมือนกันถ้าเราจะไปเป็นนักธุรกิจน้อยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นผู้ประกอบการอย่างเงี้ยพี่ๆก็ต้องปรับตัวเองนะปรับตัวเองนะนอกจากมีอะไรบ้างคะมีหน้าตาสดใสมีอะไรอีกพอจะนึกออกไหม ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยววันนี้คุณครูมีนะจะแจ้งให้ดังนั้นการที่จะเป็นผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจน้อยได้มีลักษณะของผู้ประกอบการที่ดีนะคะอ่ะอันที่หนึ่งนะคะผู้ประกอบการที่ดีนะคะต้องมีความอะไรคะซื่อสัตย์เดี๋ยวอ่านพร้อมกันซื่อสัตย์
ไม่โกงเงินไม่โกงตาชั่ง
ให้ของ
ครบตามที่ลูกค้าซื้อ
เออแล้วตามที่ลูกค้าซื้อนอกจากมีความซื่อสัตย์แล้ว เวลาเราขายของปริมาณของสินค้านะสมมติขายขนมนะชิ้นละ5บาทไปโกงราคาขายชิ้นละ10บาทได้ไหมมันเกินไปนะคะมันเกินไปเราก็ต้องเอาแต่พอดีพอดีค้ากำไรเกินควรดีไหม ไม่ดีนะคะเวลาซื้อของมีการชั่งกิโลเป็นไงคะซื้อผลไม้1กิโลแอบโกงตาชั่งได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้นั่นหมายความว่าไม่มีความซื่อสัตย์นะคะอ่ะนะคะนอกจากมีความซื่อสัตย์แล้วลองดู
รับผิดชอบ
รับผิดชอบยังไงคะ
ตรงต่อเวลาไม่มาสาย อยู่ในร้านค้าและสินค้าของตนให้เรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา
ใช่แต่ละคนจะต้องมีการแบ่งหน้าที่มีความรับผิดชอบนะเหมือนเราไปเปิดร้านค้าเสร็จปุ๊บเราต้องดูนะเราต้องทำอะไรบ้างดูแลรับผิดชอบนะสินค้าที่อยู่ในนั้นนะคะ ต้องดูเช็ควัสดุอุปกรณ์ให้ครบนะคะนะแล้วถึงเวลาปั๊บเปิดร้านค้าสมมติเขาบอกว่าเปิดร้านค้า7นาฬิกา แต่เรามา7นาฬิกา30นาทีเป็นไงคะ ถือว่ามาเลยแล้วเอออย่างเงี้ยจะทันลูกค้าไหมเออเตรียมของขายให้ไม่ทันแล้วลูกค้าก็หนีหายไปหมดเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความรับผิดชอบนะคะอีกหนึ่งหัวข้อก็คือต้องมีอะไรคะ
ขยันและอดทน
ผู้ประกอบการที่ จะไปเป็นนักธุรกิจที่ดีนะคะต้องมีความขยันอดทนทำได้ยังไงบ้างคะความขยันอดทน
ไม่เบื่อหน่ายอะไรง่ายๆ พร้อมแก้ปัญหาเวลาลูกค้าเยอะหรือขายยาก
นั่นแหละเราจะมัวมานั่งท้อได้ไหมวันนี้ทำไมลูกค้าหนีหายไปไหนหมดเราต้องคิดแล้วเอ๊ะทำยังไงนะเราถึงจะเรียกลูกค้ามานะซื้อสินค้าของเราได้นะคะต้องมีความขยันนะขยันตื่นแต่เช้าเตรียมคิดเตรียมการนะคะและต้องมีความอดทนไม่ย่อท้ออย่างเช่นวันนี้อุ้ยฝนตกทำไงอะฝนตกลูกค้าหายหมดเลยปิดร้านเลยดีไหมไม่ดีอย่างน้อยเราต้องทำไมคะอดทนรอไปหน่อยเพราะเดี๋ยวอีกสักพักนึงเป็นไงคะเราต้องคิดดีคิดบวกไว้ก่อนนะเดี๋ยวฝนก็หยุดตกแล้วนะเพราะฉะนั้นในขณะที่นะมีสภาพอากาศไม่เป็นใจสถานที่หรือว่าคนน้อยเดี๋ยวเราต้องคิดอย่าไปท้อนะคะคิดเอ๊ะเราจะทำยังไงนะและช่วงเวลานั้นเราอาจจะมานั่งคิดเมนูใหม่ก็ได้ไหม พัฒนาสินค้าของเราได้ไหมได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะมันก็จะได้เพิ่มบริการขึ้นมานะคะนอกจากนั้นนะคะมีอะไรคะ
มีมนุษยสัมพันธ์
มีมนุษยสัมพันธ์ดีเช่นอะไรคะมีมนุษยสัมพันธ์ดี
พูดจาสุภาพกับลูกค้า ยิ้มต้อนรับลูกค้าทำให้ลูกค้าอยากซื้ออีก
นี่แหละนี่คือนิสัยที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะถ้าเราไปหน้าตาบึ้งตึงนะไม่มีมนุษยสัมพันธ์พูดจาไม่ไพเราะมีใครอยากจะเข้าร้านเราไหม
ไม่
ก็ไม่มีใครอยากจะเข้าร้านเราหรอกเขาก็ไม่อยากเขาก็ไปซื้อที่ร้านอื่นดีกว่าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดจาดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทักทายถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ได้เดินเข้ามาซื้อของเราแต่เขาสามารถเดินเข้ามาชมก่อนได้ไหมวันนี้เขาไม่อยากทานแต่พรุ่งนี้เขาอยากจะทานขึ้นมานะพอเห็นแม่ค้าหน้าตายิ้มแย้มเขาก็อาจจะกลับมาอีกรอบก็ได้นะคะแต่ถ้าเราบอกไม่ซื้อออกไปเลยเนี่ยได้ไหมคะลูกค้าหายหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะไม่มีลูกค้าแน่นอนนะคะดังนั้นวันนี้เขาไม่ซื้อเขาอาจจะไม่พร้อมเขานึกอาจจะนึกว่าไม่อยากกินยังไม่อยากกินนะคะอย่างสมมติว่าวันนี้อากาศร้อนนะไปที่ร้านซื้อน้ำอย่างเงี้ยร้านขายน้ำนี่ก็เข้าไปชมมีเมนูอะไรบ้างแต่วันนี้โอเคอากาศเย็นสบายไม่อยากละเขาก็เป็นไงคะ ออกไปก่อนเราไปไล่เขาได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องพูดเชิญชวนไว้ก่อนชมก่อนได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็น อย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวพอวันต่อมาถ้าเกิดเขามีความอยากเขาอาจจะไปชวนเพื่อนๆข้างบ้านมาก็ได้เห็นไหมคะแล้วจะเป็นการแสดงความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะนี่ก็จะช่วยให้เราขายของได้เป็นไงคะขายสินค้าได้เป็นไงคะดีมากขึ้นอ่ะนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือให้รู้จักอะไรคะ
วางแผนและใช้ข้อมูล
มีอะไรบ้าง
สังเกตว่าสินค้าอะไรขายดี ตัดสินใจว่าจะเอาสินค้าไหนมาขายเพิ่มรอบหน้า
พี่ๆจำได้ไหมคะว่าหน่วยการเรียนรู้แผนการเรียนรู้ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องของการเก็บข้อมูลและการจำแนกข้อมูลเราสามารถนำสิ่งที่เราทำมาทำไมนะคะมาวางแผนจัดการเห็นไหมคะพอเราไปเก็บข้อมูลก็จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะขายอะไรดีขายยังไงใช่ไหมคะจะนำสินค้าอะไรมาขายเพื่อเรียกลูกค้าเห็นไหมคะนี่ก็เป็นส่วนดีของการอะไรคะการเก็บข้อมูลการจำแนกข้อมูลนะทำให้เรามีข้อมูลพอที่จะใช้ในการวางแผนในครั้งต่อไปได้นะนี่คือประโยชน์ของการใช้อะไรคะการเก็บข้อมูลและการจำแนกข้อมูลนะแล้วเราก็มาสรุปทำเป็นอะไรนะกิจกรรมของเราแผนภูมิอะไรนะได้แผนภูมิรูปภาพกับอะไรคะ ภาพโอ้ very good สุดยอดมากเห็นไหมคะพอเราได้นะคะสามารถทำมาเป็นแผนภูมิรูปภาพหรือแผนภูมิตารางทางเดียวก็ทำให้เรามีข้อมูลที่จะช่วยในการตัดสินใจนะช่วยในการตัดสินใจในการวางแผนแล้วก็ทำครั้งต่อๆไปนะจากที่เราทำกิจกรรมมาตอนนั้นแล้ว ตอนนี้พี่ๆมีร้านค้าในใจแล้วหรือยัง มีแล้วหรือยังเราได้แบ่งกลุ่มกันแล้วใช่ไหมคะมีการประชุมแบ่งกลุ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะทำไมคะพร้อมที่จะเปิดร้านหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะให้พี่ๆนะคะไปตามนะคะจุดนะคะที่พี่ๆคิดไปสำรวจข้อมูลมาเสร็จแล้วแล้วเรามีความคิดว่าเราประชุมกับเพื่อนถามเพื่อนเรียบร้อยแล้วเราก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเปิดร้านค้าอะไรนะคะก็ให้พี่ๆแยกย้ายกันไปที่ร้านค้าของตัวเองเพื่อเตรียมการอย่าลืมนะคะ หลังจากที่ไปที่ร้านค้าแล้วก่อนอื่นต้องมีการประชุมแบ่งอะไรกันก่อนแบ่งหน้าที่กันก่อนพอแบ่งหน้าที่เสร็จเรียบร้อยใครทำหน้าที่เป็นเชฟใช่ไหมเชฟคือใครผู้ปรุงใช่ไหมคะใครทำหน้าที่ฝ่ายการตลาดขายด้วยใช่ไหมคะใครทำหน้าที่การเงินคอยอะไรคะ เก็บสตางค์เก็บเงินต้องดูแลดีๆนะคะ ในแต่ละกลุ่มในแต่ละร้านค้านะคะ และต้องมีบุคคลที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลด้วยว่าสินค้าที่เรานำมาขายในวันนี้อะไรขายดี เพื่อที่จะเอาไว้วางแผนในรอบต่อไปว่า ถ้าอันไหนขายดีเราก็ ยังขายได้อีกนะแล้วอาจจะมีการเพิ่มเมนูหรือเพิ่มสินค้าที่จะนำมาขายในครั้งต่อๆไปได้ไหมคะได้แล้วถ้าอย่างนั้นพี่ๆเชิญไปที่ร้านค้าของตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะร้านของหนูนะคะ ชื่อว่าเฮงเฮงปังปิ้งค่ะ หนูขายขนมปังปิ้งค่ะ มีชาแยมสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ค่ะ
แล้วก็นมข้น
แล้วก็ท็อปปิ้งค่ะ 5ถ้วย5 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อร้านนาตอกค่ะ หนูขายอุปกรณ์การเรียนค่ะ และก็ขนมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านหนูชื่อว่า ร้านแกงค่ะใสเศรษฐีค่ะ แก้วค่ะ มีน้ำเชื่อมแล้วก็ น้ำแดงวัวน้ำแดงนมวัวค่ะ แล้วก็ มี
สวัสดีครับชื่อร้านชื่อคุณลูกราชา
ผมขายมันเป็นโรเบิร์ตช็อกโกแลตครับ
ไม้ละ5 บาทครับ ขอบคุณครับ
คุณถ้ามันหมดแล้วเติมมันใหม่เลยไหมครับ
กันเดี๋ยววันนี้ก็จะให้พี่ๆนะคะ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จก็จะมานำเสนอผลงานของตัวเองอ่ะขอต้อนรับกลุ่มแรกเลยกลุ่มราชาค่ะเอาพี่ๆตบมือหน่อย เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อร้านค่ะ
ชื่อร้านชื่อกุ๊กราชา
ขายอะไรบอกเลย
ขาย
ขายมันเมโลเคลือบช็อกโกแลตครับ
เมื่อเช้าขายหมด เมื่อเช้าขายหมดไหมคะ
หมดครับ
ขายหมดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้า
เยอะครับ
นะคะอยากให้พี่ๆอธิบายนะคะ หรือพูดความรู้สึกของตัวเองที่ได้ทำกิจกรรมนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ทีละคนเลยค่ะ
สนุก สนุก
ดังๆนะคะ
สนุกครับ
เป็นไงคะความรู้สึกของพี่
มีความสุขครับ
มีความสุข ที่สำคัญได้อะไรด้วย ได้เงินด้วย เยี่ยมมากเลยนะคะคุณครูอยากสอบถามเมื่อเช้าในการทำงาน มีอุปสรรค มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ทอนครับ
ทอน
โอ้โห แสดงว่ามีเงินกันเยอะมาซื้อปัญหาก็คือในเรื่องของการทอนเงินใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูอยู่ร้านเฮงเฮงปังปิ้งค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ขายสินค้าเป็นยังไงคะ
สนุกค่ะ
สนุกขายสนุกนะคะ ได้กำไรหรือขาดทุน
ได้กำไร
ได้กำไรด้วยนะแสดงว่าทำอร่อยนะคะอ่ะวันนี้นะนักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากการขายของในวันนี้บ้าง
ได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ นอกจากได้ประสบการณ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ได้รู้ค่ะว่าการทำอาหารมันเป็นยังไง
ได้รู้วิธีการทำอาหารว่าเป็นอย่างไร พี่พิมพ์ พี่พิมพ์มีความสุขในการขายของพี่พีทนะคะ
ได้ความซื่อสัตย์
พี่พีทได้ความซื่อสัตย์นะคะโอเคค่ะทีนี้ถ้าในครั้งต่อไปนะคะในครั้งต่อไปในรอบการขายถ้าสมมติว่าจะมีการขายแบบนี้อีกพี่อยากจะเลือกขายสินค้าอะไรบ้างจะขายแบบเดิมไหมถ้าไม่ขายแบบเดิมเพราะอะไรอยากจะขายแบบเดิมนะแล้วก็มีวิธีการเรียกลูกค้าเพิ่มเติมยังไงพี่ลองอธิบาย
อยากจะขายเหมือนเดิมค่ะ
อยากจะขายปังปิ้งเหมือนเดิมเพราะอะไรคะ
เพราะรู้สึกว่าทำง่าย
ทำง่ายมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมจะทำหน้าปังปิ้งหน้าอื่นบ้างเหรอคะ อยากจะเพิ่มอีกไหมคะนอกจากมีอะไรนะนอกจากมีสตรอเบอรี่มีบลูเบอรี่ยังมีอะไรอีกไหมคะ
ก็อาจจะเพิ่มเป็นช็อกโกแลต
อ๋ออาจจะเพิ่มเป็นช็อกโกแลตน่าสนใจนะคะเดี๋ยวคราวต่อไปเตรียมตังค์ไว้เยอะๆโอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อร้านว่าน้ำแข็งใสเศรษฐี อีกชื่อหนึ่งชื่อว่าใสใส3/1นะครับ
อ่ะใสๆ3/1คะเป็นไงบ้างคะการขายของเราในวันนี้
ได้กำไร
ได้กำไรพอสรุปยอดได้ไหมคะวันนี้ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่
340 บาท
โอ้ปรบมือให้หน่อยโอเคสุดยอด10 บาทอ่ะโอเคสอบถามพี่ใสๆน้ำแข็งใสใช่ไหมคะอ่ะกลุ่มร้านน้ำแข็งใสเนี่ยนะจากการที่เราได้ขายของในวันนี้นะนักเรียนได้รู้อะไรบ้างจากการขายในวันนี้
รู้ว่าคนที่ขายของเขาเหนื่อยแค่ไหนครับ
สุดยอดเขารู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะอาชีพนี้ก็ไม่มีอาชีพอะไรที่ทำได้ง่ายๆเนาะรู้สึกเหนื่อยขอบคุณค่ะมีอะไรอีกไหมคะนอกจากรู้ว่าการประกอบอาชีพเหนื่อยแน่นอนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ได้อะไรนะคะพี่โชคพูดดังๆเลยค่ะ
ได้ความสุขครับ
มีความสุขเพราะเราชอบใช่ไหมเรามีความสุขในสิ่งที่เราทำพี่นายลองเสริมหน่อยสิ
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆแสดงว่าเมื่อก่อนเคยทำไหมคะน้ำแข็งใส
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นไหมคะตอนนี้ก็ได้ประสบการณ์ใหม่แล้วพี่คุณคีรีได้อะไรครับวันนี้
ได้พื้นฐานของอาชีพครับ
นี่ปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยนะคะสุดยอดนะคะ จัดกิจกรรมแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ๆคิดว่ายังจะขายสินค้าชิ้นนี้อยู่ไหมหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะอะไรพี่ๆลองตอบคำถามเลย
จะขายสินค้าเดิมอยู่ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะง่าย
ทำง่ายใช่ไหมคะทำง่าย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ชื่อร้านว่านานาช็อปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนานาช็อปขายอะไรบ้างคะนานาช็อป
ขายขนมแล้วก็อุปกรณ์การเรียนค่ะ
ขายขนมขายอุปกรณ์การเรียนเป็นไงคะขายพี่ๆช่วยตอบหน่อยดีไหมวันนี้นะได้เรียนรู้อะไรจากการขายของในวันนี้บ้าง เริ่มจากพี่ไข่มุกก่อนเลย
มีประสบการณ์ค่ะ
มีประสบการณ์ในการขายพี่แพนเค้กว่าไงคะ เรียนรู้เรื่องของอะไรคะ การขายของเก็บตังค์เก็บเงินทอนตังค์หรือเปล่าใช่ไหมคะเรียนรู้เรื่องเงินถ้าสมมุติว่าในโอกาสหน้าถ้ามีการขายสินค้านะการให้บริการแบบนี้อีกพี่ๆอยากจะขายของแบบเดิมไหมหรืออยากจะเปลี่ยนสินค้าใหม่เพราะอะไรพี่ๆลองให้เหตุผล
เหมือนเดิม
ขายเหมือนเดิมเพราะอะไรคะ
เพราะมันขายง่ายดี
เพราะขายง่ายพี่ๆสังเกตจากอะไร ขายสินค้านั้นเป็นไงคะหมดใช่ไหมคะขายง่ายราคาเป็นไงคะ
ราคาถูก
ราคาถูกขายง่ายขายหมดไวใช่ไหมคะมีการเก็บสถิติไหมสินค้าอะไรที่ลูกค้าซื้อบ่อยที่สุดเยอะที่สุดขอบคุณมากค่ะปรบมือให้กับพี่ๆกลุ่มนานาช็อปหน่อย วันนี้นะคะคุณครูขอสรุปนะคะขอสรุปบทเรียนในวันนี้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนักธุรกิจน้อยนะนักธุรกิจน้อยสรุปแล้วเท่าที่ครูสังเกตนะในการที่เราทำกิจกรรมระหว่างทางนะคุณครูเห็นนะเห็นว่านักเรียนมีความซื่อสัตย์นะมีความสามัคคีนะคะร่วมด้วยช่วยกัน นะคะแล้วก็เห็นนะคะว่าแต่ละคนก็ทำด้วยความอะไรคะอดทนนะตั้งใจ นะมีความสามัคคีในการทำงานเป็นกลุ่มมีการแบ่งงานนะคะเป็นคุณลักษณะของผู้ประกอบการที่ดีนะก็อยากให้พี่ๆเนี่ยเก็บประสบการณ์ตรงนี้ไว้เดี๋ยวจะให้พี่ๆแต่ละกลุ่มนะคะนะให้ทำไมคะทำเป็น แผนภูมิ ภาพและ หรือแผนภูมิตารางทางเดียวเพื่อสรุปงานนะคะผลงานที่ทำในวันนี้นะคะสำหรับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคาบเรียน ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ